สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่มุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์บอกช่วงเวลาต่างๆ ในภาษาจีนกันนะคะ ว่าเขาจะมีอะไรมีคำศัพท์ไหนบ้างเกี่ยวกับว่าเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนก็ว่าไปนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะคำว่าโมงเราจะอ่านว่าเตียน เตียนก็คือโมงนะคะ ต่อมาคำว่านาทีก็คือเฟินจง เฟินจง ก็คือนาทีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปเรียนเกี่ยวกับการสนทนาหรือว่าเราไปเจอคนจีนจริงๆ เขาอาจจะพูดคำว่าเฟินอย่างเดียวก็ได้ คือตัดตัวคำว่าจงทิ้งไปนะคะ เพราะว่าเฟินตัวนี้ก็คือแปลว่าการแบ่งแยกอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ โอเค ต่อมาคำว่าวินาทีก็คือเหมี่ยว เหมี่ยวนะคะ ต่อมาคำว่าครึ่งหรือว่า 30 นาที เราจะเรียกว่าป้าน ป้านนะคะ ต่อมา 15 นาทีก็คืออีเคออีเคอต่อมา 45 นาทีก็คือซานเคอซานเคอต่อมาค่ะคำว่าชั่วโมง เราจะเรียกว่าเสี่ยวสือเสี่ยวสือก็คือชั่วโมง ต่อมา 1 ชั่วโมง一个小时一个小时ก็คือ 1 ชั่วโมงนี้เอง ต่อมาคำว่าตอนเช้านะคะ เราจะเรียกว่า早上早上ก็คือตอนเช้า จะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงนะคะ 6 โมงเช้าจนถึง 8 โมงเช้านี่เอง ต่อมาค่ะ ตอนสายช่างอู่ช่างอู่ก็คือตอนสายเริ่มตั้งแต่ 8 โมงลากไปเลยค่ะจนถึงเที่ยงนะคะ ต่อมาตอนเที่ยงก็คือจงอู่จงอู่ตอนเที่ยงเริ่มตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงบ่ายโมงนะคะ ต่อมาค่ะช่วงบ่ายเซี่ยอู่เซี่ยอู่ก็คือเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง4 โมงเย็นนี่เองค่ะ ต่อมานะคะ ตอนค่ำก็คือหวานช่างหวานช่างก็คือตอนค่ำเริ่มตั้งแต่6โมงเย็นลากยาวไปเลยค่ะจนถึงเที่ยงคืนนี่เองนะคะ ต่อมาเที่ยงคืนป้านเย่ป้านเย่ก็คือเที่ยงคืน ก็คือเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ก็คือฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย